Blue Power สี่ประตูผ่อน ห้าพัน นะครับ ดูหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียม โลโก้อีซูซุสีแดง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยสีขาวมุก สีเต็ม ล้อแม็กขอบ สิบแปด กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว มือเปิดโครเมียม มีบันไดขึ้นลงให้เรียบร้อย ระบบห้ามเบรกได้เป็นดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำนะครับ ส่วนด้านท้ายก็มือเปิดโครเมียมนี่ แซด ดี ดี ไอ นะครับ ส่วนแม็กไลเนอร์นี่ยังใหม่ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ ไฟเบรกที่สามอยู่ด้านบนมาดูภายในดีกว่า โอ้โห ภายในนี่อย่างว้าวเลย เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ พวงมาลัยได้แอร์แบ็กมาด้วย เป็นวิทยุเดิมโรงงาน built-in มาให้นะครับ เป็นระบบเกียร์ manual หกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลัง เบาะเป็นผ้าสังเคราะห์จากโรงงาน ทรงยังดีอยู่เลย ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ ดวงเครื่องไปเนียนสุดๆนะครับ เพจเดิมคานเดิมนะครับ แล้วก็ตกแต่งมาเป็นกองเปลือยเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ เอฟ บี นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power รอยอาร์คห้างยังอยู่ทุกจุดทุกตำแหน่งเลยนะครับ ใครมองหา สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แบบประหยัดประหยัดหล่อๆด้วยนะครับ จัดให้เลย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โลนะครับ รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือนนะครับ ยังไม่พอซื้อเงินสด ไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ เหลือเงินกลับบ้านไปด้วยนะครับ สองแสน เลยนะ จัดให้แบบนี้นะครับ